มาค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่งาน Thailand Game Show คอสเพลย์เต็มไปหมดเลย ดูแล้วแบบสบายตามาก อยากกลับไปเป็นเด็ก เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆงานนะว่ามีอะไรบ้าง มันมีสองที่ก็คือมีของโมเดลกับอีกที่หนึ่งที่เป็นพวกคอสเพลย์พวกเกมอะเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูตรงนี้ตอนนี้เราอยู่ของโมเดลก่อน โอเค
ทุกคนเนื่องจากว่าในงานเสียงค่อนข้างดังนะคะ เราก็เลยไม่สามารถใช้ไมค์ที่ติดอยู่ได้ เสียงมันหายไปหมดเลย เราจึงต้องเป็นการบรรยายแทนเนาะ มาค่ะ เราจะเล่าให้ฟัง บูธแรกที่เราไปเลยก็คือ Warhammer เนื่องจากแขกรับเชิญเราชอบมาก มันก็จะมีการจัด paint สีนะคะ ให้เอาของมา paint ได้ แล้วก็มีการแต่งคอสเพย์มีการจัดกองทัพ แล้วก็มีพวกหนังสือที่แปลเป็นภาษาไทยของ Warhammer แล้ว คือเข้าไปก็จะเจออันแรกเลย แล้วต่อมานะคะ ข้างในบูธก็จะมีพวก figure มีพวกของจากญี่ปุ่น ซึ่งมันเป็นงานที่คนญี่ปุ่นก็ค่อนข้างเยอะนะคะ มาเปิดบูธขายของกัน จากที่เราไปเดินนะคะ ในงานมันก็จะมีสองโซน มันก็จะแบ่งเป็นงานของ game แล้วก็มีประกวดคอสเพย์กับอีกฝั่งก็คือเป็นงานของพวกโมเดล figure หรือสิ่งของต่างๆที่เขานำมาเสนอนำมาโชว์ให้เราดูเนาะ หลังจาก Warhammer แล้วเราก็เดินไปดูพวกเอ่อ figure มันจะมีพวกต่างๆเยอะมาก ทั้งอนิเมะ ทั้ง Marvel ทั้ง DC สิ่งที่เราไปเลยก็คือฝั่ง DC ค่ะ เราเดินมาถึงตรงโมเดลที่ค่อนข้างใหญ่มาก เป็น Batman แล้วก็แคทวูแมนกับ Batman ทุกๆเวอร์ชันเลย ทั้งของคริสเตียนเบลกับโรเบิร์ตแพตตินสัน แล้วก็มีซูเปอร์แมนนะ ที่เราอยากจะบอกก็คือ detail มันดีมากทุกคน โฟกัสตรงที่นิ้วมือก็มีขน ตรงเขาก็มีขนแม้แต่รอยเหี่ยวย่นหน้าตาทุกอย่างมันเหมือนมากแม้กระทั่งเส้นผม บางตัวนะคะเขาก็ไม่ได้ขายนะ บางตัวเขาก็จะมีป้ายติดขายในราคาเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ตัวใหญ่ๆที่เราเห็นเนี่ยก็แสน up ทั้งนั้นแสนสี่แสนห้าว่ากันไป ส่วนอื่นๆก็ไม่ได้มีติดป้ายไว้นะคะ อันนี้เราก็ไม่ทราบว่าเขาขายหรือว่าเอาแค่มาโชว์ แต่บางตัวก็สามารถถามเขาได้นะ ในบูธก็มีพี่พี่พนักงานคอยบอกคอยแนะนำอยู่ มันไม่ได้มีแค่แบบว่าตัว Marvel หรือ DC นะ พวกอนิเมะเนี่ย พวก One Punch พวก Hero Academy Resident Evil คือมันเยอะมากทุกคน แล้วแต่ละตัวมันเป็นโมเดลที่ดูค่อนข้างหายาก แล้วก็คือตัวใหญ่ตัวแบบตัวใหญ่มาก ไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้เลยกลัวแบบว่ามันจะล้ม ในส่วนของการจัดแสดงโชว์นะคะ จากที่เราเห็นก็จะมีบูธของเอ่อคนญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะ จะนำสินค้าของตัวเองนะคะ มาเสนอมาแจกโบรชัวร์มาอธิบายให้ฟัง อย่างที่เราไปอ่ะเราเห็นอันแรกสะดุดตาเลยก็คือ มันเหมือนปลัดขิกเนาะแต่มันก็ไม่น่าใช่ จากที่เราอ่านมาเขาบอกว่าสามารถตั้งไว้ได้ทุกที่แม้กระทั่งในห้องน้ำสามารถนำความโชคดีมาให้เราได้ มันเป็นงานปั้นนะคะ เป็นงานเซรามิกตรงนี้ มีราคาตั้งแต่หลักร้อย หลักพันจนถึงหลักหมื่น อันเล็กๆเนี่ยค่ะ ก็จะราคาอยู่ที่หลักร้อย อันใหญ่ก็อาจจะแพงขึ้นไปหน่อย คือรูปร่างรูปทรงก็ดูรู้เนอะว่าคืออะไรก็นั่นแหละค่ะเขาบอกว่ามันคือการนำความโชคดีมาให้สามารถตั้งได้ทุกที่แต่จริงๆอ่ะเป็นงานปั้นของคุณคนนี้เขามีงานปั้นจานด้วยนะปั้นของสวยงามอีกเยอะแยะมากมายเลยไม่ได้ปั้นแค่ตรงนี้ก็ลองไปดูกันได้จ้ะ และส่วนต่อมานะคะเราได้เดินเข้าไปในงานของส่วนของเกมกับคอสเพย์ซึ่งตรงนี้เสียงดังมากเสียงตีกันทุกบูธค่อนข้างที่จะแบบคนแน่นคนเยอะที่สุดแล้วมากกว่าโซนตรงโมเดลมากๆก็คือโซนตรงเนี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเกมพวก mobile นะ Nintendo ก็มี PlayStation ก็มีคือมีเยอะแยะมากมาย เขาสามารถให้เรานะคะเล่นเกมได้ด้วยแต่ถ้าเกมไหนที่มันค่อนข้าง mass คนเยอะก็อาจจะต้องแบบไปจองคิวต่อคิวแล้วก็พอถึงคิวเราเขาเรียกเราก็ค่อยไปเล่นเนาะแต่อย่างของเราอะไปเล่นเกมก็ไม่ต้องไม่ได้ต่อคิวเยอะแต่ว่าไปนั่งเล่นเกมไอ้รถแข่งมาซึ่งหน้าจอมันค่อนข้างดึงดูดเรามากพอเราได้ลองเล่นแล้วเท่านั้นแหละ เราก็เล่นกันหมดเลยทั้งสามคนแต่ก็เล่นแป๊บเดียวค่ะไม่ได้เล่นนานอะไรมากเพราะว่ามีคนต่อคิวอยู่นะก็สลับสลับกันไป ในงานก็จะมีขายของขายสินค้าแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์นะคะก็มีมาขายด้วยเหมือนกันอย่างที่เราเห็นก็จะมี Sonic มีเกมจีนเปิดใหม่เราก็ลองเล่นมาเป็นเกม mobile เนาะแล้วก็มี Mario Mario นี่ตัวใหม่ จะเปิดตัวในปีนี้นะเห็นว่าอย่างนั้นในส่วนของงานนะคะจัดอยู่ที่ชั้น G นะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ซึ่งในงานอย่างที่เห็นเลยทุกคนคนมันเยอะเยอะแบบเยอะมากเพราะว่าในงานเนี้ยมันมีทั้งหมดสี่งานด้วยกันก็คืองาน Thailand Game Show มีงานหนังสือด้วยแล้วก็ มีงาน Home Pro แล้วก็อีกงานหนึ่งเป็นงาน meeting ของเกาหลีเนาะซึ่งคนเป็นล้านเลยอยู่ที่นี่ค่อนข้างเยอะใครไปก็วางแผนดีๆจากที่เห็นตรงเนี้ยก็คือเขาต่อคิวเข้างานกันนะเราไปตั้งแต่ยังไม่สิบโมงตอนนั้นคนยังไม่เยอะเลยเราก็เลยเข้าได้สบายๆโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆเนอะเนื่องจากว่ามันมีข้อผิดพลาดที่เราไม่สามารถแก้ไขได้เราทำได้ดีที่สุดก็คือมานั่งบรรยายให้ทุกคนฟังเนาะใดๆก็ตามใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเนอะมีงานหน้าเราจะแก้ไขให้มันดีกว่านี้โอเคค่ะทุกคนขอบคุณมากที่รับชมคลิปของเราค่ะ